สวัสดีนะคะทุกคน จะมาแจ้งข่าวกับทุกคนนะคะว่าหลังจากนี้นะคะ ช่อง Noi Kitchen นะคะ Noi Kitchen Channel นะคะ จะหยุดทำการ ลง วิดีโอไปสักพักนะคะ เนื่องจากว่า ทางช่องของเราก็ทำมาตลอดเนาะก็ เมื่อวันที่สองพฤษภาเนาะก็จะมีเมลมาบอกว่า เราจะส่งรหัสพินไปให้คุณที่บ้านนะคะ เราก็รอไปค่ะ รอไปเดือนกว่านะคะ เดือนกว่าเกือบสองเดือนเราก็ขอใหม่นะคะ เพราะว่าไม่เห็นมาเนาะ เราก็ขอไปใหม่นะคะ ทุกคน ขอไปใหม่ก็ยังไม่มานะคะ ทุกคน แล้วเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วค่ะ เดือนที่แล้ว เราก็ทำการขอรอบที่สามนะคะ ทุกคน อขอรอบที่สามนะคะ ซึ่งในอ่า ในเมลเขาก็จะเขียนอยู่แล้วว่า ให้คุณใส่รหัสพินใช่ไหมคะ อ่าถ้าไม่ใส่ภายในสี่เดือน ทาง ยูทูป จะไม่จ่ายเงินให้คุณนะคะ แล้วเขาก็จะมีข้อขออภัยมาเล็กๆนะคะว่า อ่า ขออภัยนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกเนื่องจากว่าช่วงนี้จะมีโควิดนะคะ มีโควิด อ่า รหัสพินก็อาจจะถึงช้า ทำการส่งช้านะคะ ทำการส่งให้คุณช้านิดนึง เพราะฉะนั้น อ่า คุณก็จะได้รับพินช้านิดนึง แต่การช้า มันเป็นความผิดของ ยูทูป ค่ะ ไม่ใช่ของพวกเรา พวกเราตั้งใจทำคลิป คลิปของพวกเราที่ทำลงไป มันมีต้นทุนค่ะ มันมีต้นทุนค่าใช้จ่าย ทุกคนมีต้นทุนค่าใช้จ่าย ยิ่งเป็นช่องที่ทำกับข้าวนะคะ ค่าใช้จ่ายยิ่งสูง สูงกว่าปกตินะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งกดผ่านนะคะ อย่าเพิ่งกดผ่าน ฟังกฎข้อระเบียบดีๆนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าจะมาเปิดไปให้ไม่ต้องเปิดนะคะ ถ้าไม่อยากจะฟังนะคะ กดเลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดดูนะคะ ให้เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ อ่า ถ้าอยากจะฟังค่อย ค่อยกดเข้ามานะคะ ค่อยเปิดฟังนะคะ เข้ามาแล้วก็มาฟังนะคะว่าทำไมถึงต้อง หยุดทำการลงคลิปนะคะ คลิปเรามีค่ะ เราเก็บไว้เป็นส่วนตัว เรามีเยอะ เรามีเยอะ และแต่คลิปของเรามันเป็นคลิปคุณภาพ แล้วเรามีมีต้นทุนในการลงทุนในการทำคลิปนะคะ แต่ละคลิปต้นทุนสูง แต่พอเราทำลงไปนะคะ ตอนนี้เราเก็บร้อยเหรียญก็คือหลังจากที่เขาส่งเมลมาบอกว่าเขาส่งพินให้เราเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บร้อยเหรียญ อยู่ในระหว่างเก็บร้อยเหรียญ แล้วในเมื่อคุณส่งพินให้เราช้า คุณพอครบสี่เดือน คุณบอกว่ามันติดโควิด คุณส่งให้ช้า แต่ YouTube ขี้โกงค่ะ คือหยุดไม่ให้เรา ไม่ให้เราสร้างรายได้หลังจากสี่เดือนนะคะ ถ้าคุณแจ้งมาว่ามันถึงช้าเพราะโควิด คุณก็ควรจะล่นเวลาของเราออกไปอีกนะคะ เนื่องจากว่า คุณเองส่งให้เราช้า และคุณก็จะต้องอ่า ทำการส่งให้เราใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้คือคุณคุณไม่ส่งให้เราแล้วเราก็ไม่ได้รับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความผิดของ YouTube มันไม่ใช่ความผิดของเรา แล้วคุณมาตัดโฆษณาของเรานะคะ แทนที่ว่าระหว่างที่เรารอ ระหว่างที่เรารอพิน เราจะได้เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้ครบร้อยเหรียญใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน มันก็ไม่ได้ แล้วทำไมคุณมาทำกับเราอย่างนี้ มันก็ไม่ยุติธรรมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาบอกว่า หลังจากนี้คลิปที่เราทำไว้เราก็จะไม่ลงอีกต่อไป จนกว่า YouTube จะส่งพินมาให้เรานะคะทุกคน นะคะ ก็ตามนี้สำหรับคลิปนี้สั้น ใครไม่ฟังไม่เป็นไรนะคะ เปิดเข้ามาไม่ฟังไม่ต้องเปิดนะคะ ผ่านไปเลยค่ะ ผ่านไปเลยนะคะ แต่ถ้าอยากฟังเข้ามาฟังนะคะ มีปัญหาอะไร inbox ส่วนตัวมาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ